สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กับ Line6 Relay G70 นะครับ เป็น wireless ตัวใหม่ของทาง Line6 นะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันพร้อมกันเลยดีกว่าว่าข้างในมีอะไรบ้างแล้วก็ มีอะไรพิเศษใหม่ๆ นี่ครับ ข้างในก็มีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูทางด้าน ตัวรับสัญญาณก่อนเลย น้ำหนักนี่ค่อนข้างหนักมากกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวผมแกะเลยดีกว่า แกะพร้อมกันเลย นี่เลยครับ ก็คือจะเปลี่ยนเป็นแบบว่า paddle แล้วนะครับ มีที่เหยียบ สิ่งที่ทำได้เพิ่มขึ้นมานะครับ ก็คือจะตั้งสายได้ในตัวเลย แล้วก็มีรูเอาท์ที่เป็น XLR นะครับ ก็คือ DI มือเบสก็ใช้เป็น DI ได้เลยในตัวนะครับ แล้วก็เอาได้โอ้โห A B C ได้เยอะมาก ก็คือพูดง่ายๆว่าท่านจะใช้กีตาร์เบสกี่ตัว 3 ตัว 2 ตัวก็กดสลับได้เลย แต่เราก็ต้องซื้อ ตัว Body Pack ตัวนี้นะครับ เพิ่ม แกะพร้อมกัน อันนี้ตัวส่งสัญญาณนะครับ Body Pack ทางด้านรูแจ็ค ก็เปลี่ยนเป็นเหมือน G30 นะครับ ก็คือจะเป็นแจ็ค 1/4 นะครับ แต่มีความพิเศษอย่างหนึ่งคือ ต้องมีตัวล็อกด้วย เนี่ยครับ หมุนเพื่อล็อกนะฮะ ประมาณนี้นะครับ ไฟ ยังคงเป็น 9 โวลต์ DC อยู่นะครับ แล้วก็ตรง out line out ทางด้าน line out C นะครับ ก็จะมีปุ่มให้กด กาวลิฟต์ด้วย ก็คือกระแสไฟสลับอะไรเงี้ยฮะกับกันจีได้ อันนี้หลายคนคงงงๆว่าเอ๊ะมันคืออะไร เป็น เขาเรียกว่าอะไรพลาสติกสีมั้งฮะ ผมเดาว่าเขาคง ทำไว้สำหรับเวลาเราใช้ ไอ้เจ้า body pack เนี่ยฮะหลายๆตัวจะทำให้เรารู้ว่า ตัวนี้เป็นของกีตาร์ตัวไหนอะไรเงี้ยครับซึ่งตัวนี้ ตรงด้านตรงนี้จะมีไฟโชว์เหมือนกันนะครับเป็นสีตามนี้เหมือนกัน ก็คงจะสลับให้มันตรงกันได้ว่าเอ้ย channel ทางด้าน out A อย่างเงี้ยอาจจะเป็น สีน้ำเงินอะไรเงี้ยฮะ B ก็เปลี่ยนเป็นอีกสีหนึ่งอะไรเงี้ย ทำให้เราสามารถใช้กีตาร์เบสได้หลายตัว ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวยังไง ถ้ามีเวลาจะทำคลิปเพิ่มการใช้งานให้นะครับ